หน่อยชุบแป้งหน่อย
ชุบเองชุบเอง
ปิด ThongSuk ก่อนนะปิด ThongSuk ก่อนนะ
พี่ลอยที่ขวาเวลายืนที่ขวาได้
เอามังกรฟ้าก่อนเอามังกรฟ้าก่อน ชุบสีเหลืองไอ้ย ยังไม่ได้ซ่อมเลย รถคุณภาพดี
รถคุณปู่
เจ้าคนปู่อ่ะ อันนี้เพิ่งไปโหลดมาเลย
ตรงโหลดใช่ไหม
ตอนแรกไม่ได้โหลด
ม่วงใช่ไหมลุงอันเนี้ย
หรือมันนั่งเยอะ
เอออาจจะนั่งสี่ด้วยแหละ
ใช่เหรอ
หนักหนัก
เขาไม่เห็นจะตีกันเลย
เออเหนื่อยใจ
มันเป็นวิธีเล่นเขา
มันไม่มีวันจบสิ้นเว้ยถ้าเขายังทำอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะเขามาคุยมาเราแล้วเคลียร์เล่นในสภาแล้วก็คุยกันเลยเคลียร์จำเคลียร์ใจเคลียร์
มึงจะเอาแบบไม่เดือดก็ได้เฮียกูก็ให้มึงได้หมดแหละแค่มึงต้องเคลียร์ปัญหาให้มันจบไอ้เฮียมึงพูดจาแบบภาษาคนคุยกันดีๆ
มัน มันจะด่ามันจะปากดีอะไรก็ได้เว้ยถ้ามันเล่นกันแบบเล่นกันแฟร์
จริงเราโหเฮียแค่ด่าในเกมมันจะโกรธเกลียดอะไรทั้งชีวิตถูกปะล่ะ
มันไม่คิดว่าเป็นเกมอ่ะ ถ้ามันคิดว่าเป็นเกมมันก็คงจะไม่เล่นถึงข้างนอก
ยาอ่อนเนี่ย
คนเราต้องรู้แพ้รู้ชนะ
โอ้เขาไม่เคยชนะเนาะ โอซีก็ให้เขาชนะหน่อย
ว่าเขาชนะอยู่เลย
อ่าถ้ามันเขาก็ต้องหาทีมมาแก้ให้มันชนะป่าวะไม่ใช่แบบ
มึงก็ไปฝึกสิ
คนมันมีปมเนาะ
คนมันมีปม จริงนะเว้ยแม่งเหมือนมีปมจริงเฮียแม่งเล่นอย่างเงี้ย
ข้างนอกไม่เคยชนะใครไงเลยอยากชนะ
เอามอง
เขามาคุยกับเราดีๆมันก็จบแล้วเว้ยเขาก็
มันก็น่าสงสารอยู่นะ
ฮะ
มันก็อย่างนี้มันก็น่าสงสารเขาอยู่เหมือนกันนะเขาเล่น
ตอนแรกกูก็สงสารแหละหลังๆเริ่มไม่สงสารแล้วดูมันทำ แล้วแต่แก๊งตัวเออยังจำชื่อแต่ละคนไม่ได้เลยยังไม่ได้ซ้อมด้วยกันเลยครับแต่ไปท้าแก๊งนี้แก๊งนี้ตีนะ เล่นเอาแบบว่าเรียกเรียกว่าเล่นเอาแบบมีอะไรทำเฉยๆดีกว่าไม่มีอะไรทำนะ ตีก็ตีกันเล่นๆไม่ได้อยากแบบมันเดือดอะไรขนาดนั้นหรอก ที่วัดโอ้โหดูด่ากันขนาดนั้นอะ คือมันเป็นเกมอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเขาต้องเข้าใจด้วยเกมมันเป็นแบบเนี้ย
คิดว่าเจอไหม
เอออยู่แล้ว
นี่ไงพี่
ก็ชิวอ่ะชิวโก สมเพ
story พวกมึงเดือดนะไอ้พวกเหี้ย
เอ้ยวันนี้มันไม่วิ่งเข้าไปก่อนเหรอ เอ้ยไปเลย
นี่ไงลุง
คนว่า
ก็ไม่เคยมีภาระอยู่แล้วนะคะ
ยึดเนินลูกยึดเนินทุกคนยึดเนิน
คนเราน่าจะน้อยกว่าชุบกันบ่อย
ๆไหนครับนี่
ๆใครนี่เดี๋ยวโซล่ามาอีก
เออ
เพื่อนลงช่วยไวๆนะ
อย่าวิ่งข้ามเพื่อนอย่าวิ่งข้ามเพื่อนเด้ออย่าวิ่งข้ามเพื่อน
อ่าไม่ดี
รอโซล่าไหมโซล่าน่าจะมา
ยังมีเวลาอยู่เลยตั้งหนึ่ง
เดี๋ยวที่เรมาด้วยมากำลังมากันน่าจะมากับโซล่ากันเฮียยงแหละ
รอไปก่อน
เออถ้าเพื่อนล้มก็หยิบไปชุบเลย อย่าอย่าเล่นตีก่อนเห็นเพื่อนอุ้มเพื่อนก่อน
อย่า
ใครไม่มีของอะไรบ้างเนี่ย
อย่าไปบัฟเขานะไอ้ดอก
ครับใครไม่มีของเนี่ย เฮียกูไม่กล้าพูดเห็นหมีเลยเฮีย
พี่พี่ทอดหมีไหมทอดหมีไหมพี่
อ๋อแม่งแยงตาทิ่มตาแม่งเลยเฮีย
ลุงบอกห้ามบัฟเมื่อกี้ผมเปิดตะโกนไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปบัฟเขาด่า
ไม่ไม่ไม่แค่แค่แค่ในวง
แค่ในวงอ่ะ
ใครใครใครของขาดของอะไรปะเนี่ยเช็คเช็คเช็ค
เราเราไม่เล่นเมื่อไหร่เรายินบัฟ
เราคอไฟแบบไพล้อก็ได้นะ
ไพเราะเลยเหรอ
เออแบบพี่โจครับเดี๋ยวลืมชุบผม
สามสามสาม
ได้เลยครับถั่วงอก
ไม่เล่นลี่เหรอ
เออเขาไม่เล่น
ไปไปเตรียมตัว
ใครไม่มีของเลยเปล่า
ใครใครมีเกาะไหม
เอาที่ลุงไปเอาที่ลุงเอาที่ลุง
มันเข้าไปแล้วเหรออุ้ย
ไหวไหวไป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 
เข้าไปแล้ว
เข้าไปยึดแล้วมันเข้าไปยึดที่เดิมแล้ว
ไม่เรามีของกันแล้วใช่ไหมใครเข้าไปแล้วนู่นข้างในอ่ะโอ้ยตามมาตามมา
แม็ก
เอออุ๊บเอาลุงไป
ชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะ
ระวัง
สองตรงนี้เด้อ
ชุบเพื่อนเยอะ
ข้างล่างสองคนข้างล่างสองคน
เพื่อนตายสองตรงนี้เด้อ
นี่ชุบยังโซล่าเอ๊บ
ลืมจัด
น้องแม็กเหรอเอ้ายังไม่มีชุบนี่
เพื่อนอีกชุบเพื่อนอีก
โอ้ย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 ปล่อยปล่อยปล่อยพี่
ชุบเองชุบ
สวยนะ
ค่อยๆเล่นครับพี่ใจเย็น
เล่นเลยเข้มล็อกปากหลามไปเข้ม
อุ้ย
เนฟขึ้นบนเนฟ
MG ถ้าตาย
โดนอีกหนึ่ง
ถ้าตายตะโกนบอกหน่อย
ใจเย็นพี่ผมได้อีกหนึ่งคนครับเบิร์ดเลยเบิร์ดเลยยัดเข้าไปเลย
อุ้ยเฮียอีโดนน้องวิน
ตรงนี้คนนึงตรงนี้คนนึงตรงนี้คนนึง
ขบวนไตเยอะขบวนไตเยอะนะ
แม็กแม็กที่กูแม็กที่กูแม็กที่กู
โดนแล้วว่ะ
ปากหลามไปชุบ
ลุงซุปลุงซุปลุงเอ้ย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
บางเขาอยู่เนินกู
สอง
ถ้าตังเด้งศพอีกหนึ่ง
มันจะตายหรือเปล่าพี่เบิร์ดไว้หน่อยเบิร์ดไว้หน่อย
เอ้ยกัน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 
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
ชุบชุบชุบต้องซุปชุบ
สองสุบชุบตีนเขามีสองสุบชุบตีนเขา
ชุบแล้วชุบแล้ว
เล่นก่อนแม่เล่นก่อน
ตายตาย
ค่อยๆค่อยๆระวัง
เฮียเงียบจังมัน airdrop นะพี่
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เอาดิเอาดิ
รถอยู่ไหนวะ
มานี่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 คนนึงมานี่คนนึง
เฮ้ยกูหาเพื่อนก่อน
เดี๋ยวระวัง
MG เลยเยอะ MG เลยเยอะ
ชุบลำได้
ไปข้างล่างนะไปฝั่งนี้นะ
เฮ้ย
ไล่ดูข้างล่างเยอะ
พี่โจ
เออ
แตกแตกแตก
เอ้า
เอ้า
กูไม่ติดว่ะ
เดินแตกเลย
เอ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่อยๆค่อยๆได้
ครบยัง
ค่อยได้ค่อย
พยายามปิดตัวชุบหน่อยปากหลามอ่ะไม่ต้องเล่นตัวยืนก็ได้
ไม้ล็อกมีดไม้ล็อกมีด
ปากหลามเล่นตัวชุบแป๊บนึงเองแป๊บนึง
โอ้ยแม่งไถว่ะ
ลุงไม่เกิดนะผมไม่เกิดนะ
ชุบเยอะๆชุบเยอะๆ MG เฮ้ยสามคนตรงเนี้ยอยู่อยู่แยกนะสามคนตรงเนี้ยอยู่แยกนะหลังเขาอะ
เออเดี๋ยวขึ้นไป
หลังเข้านะหลังเข้านะอินฟินิตหลังเข้าเด้อ
อินฟินิตเข้านะอินฟินิตเข้านะ
นี่หลังเข้านะ
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
โจลีหน่อยพี่พี่โจลีหน่อย
ท้องสุกก่อนท้องสุกก่อน
นี่
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เอาหัวจุ่มนี่เลยกดรีเลยกดรีเลยพี่โจกดรีเลยกดรีเลย
ตาย
ชุบแป้งหน่อยชุบแป้งหน่อย
ชุบเองชุบเอง
ปิดThongSukก่อนนะปิดThongSukก่อนนะ
พี่ลอยที่ขวาเวลายืนที่ขวาได้
โอเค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 
กันพี่คนนึงกันพี่เอ่อรอนคนนึง
แม็กหน่อยครับ
แม็กเกิดแล้วแม็กเกิดแล้ว
เฮ้ยพี่
ผมผมผมตาย
ชุบอยู่
ชุบก่อนครับThongSuk
ไม่ได้จะชุบโซล่าโซล่าเล่น
เฮ้ยด้านหลังเราตายนะด้านหลังเราตายสองสามคนนะ
ชุบเพื่อนหน่อยข้างหลังข้างหลังอีกคนนึงข้างหลังอีกคนนึงชุบเพื่อนหน่อย
แม็กชุบก่อนแม็ก
ได้ได้
กันหน่อยกันหน่อยเยอะเยอะ
แม็กเหรอน้องแม็ก
สวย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 
แม็กตายนะแม็กตายแม็กตาย
ชุบแล้วตรงนี้ชุบแล้ว
อืม ปิดเหี้ย
ชุบเพื่อนเร็วชุบเพื่อนเร็ว เอ็ม จี หน่อยครับ เอ็ม จี จะหมดแล้วเดี๋ยว
เวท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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตกใจเลย เอามังกรฟ้าก่อนเอามังกรฟ้าก่อน ชุบสีเหลือง
ไม่เกิดหรอ
ไม่เกิดไม่เกิด
เอามังกรฟ้าก่อนเอามังกรฟ้าก่อน
ถูกแย่เลยเอ้า อากาศร้อนว่ะอากาศร้อน
พี่ร้อนจริงวันนี้สี่สิบห้าสิบองศา
เฮ้ยคนละน้อยค่อยๆดีหน่อยคนละน้อย
เพื่อนล็อกอยู่ไหมเพื่อนล็อกล็อกอยู่เบสหน่อยล็อกอยู่ไหมเพื่อน
เรียบร้อย
นี่แน่นี่แน่
ด้วยเก็บอินฟีด้วย
อินฟีอินฟี
เอามังกรฟ้าก่อนเนาะ
นี่ข้างหลังอีกคนนึงเนี่ยเนี่ย
เก็บThongSukให้หมด
เอ้า ทำไมตีพี่อย่างเงี้ยน้อง
เขาตายแล้ว
เอ้า ตายเฉย
ได้ไหมตีตีได้ไหม
เก็บเก็บเขาเก็บเขา
เอาสี่สี่สี่
สี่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 ให้เขาให้สี่สี่ให้เขา
สี่สี่ไว้สี่สี่อาสี่สี่ไว้
เชลซีไปเล่นเลยเชลซีเล่นไปเชลซีเล่นไป
เอามังกรฟ้าก่อน
ไม้เลยพี่ไม่มีไม้เลยพี่
มาดิมาดิสี่สี่มาดิอามา
เอยุอยู่ไหน
เฮ้ยเราเราไม้สี่เลยเราไม่ต้องเล่นปากหลามเราไม้สี่
พี่โจผมเห็นพี่ตลอดเลยเพราะว่าเออ
เอ้ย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 อะไรนะ
พี่เห็นผมเห็นหมีพี่ตลอดเลยเพราะมันสะดุดตามากๆเลย
อ๋อ โอเคจริงครับจริงครับมันก็มันก็แค่หมีอะเนาะมันจะไปคิดอะไรเยอะแยะจริงป่ะ
ของHearYongก็มีครับอันนี้
แรกผมไม่รู้นะว่าเป็นพี่อ่ะแต่พี่ใส่แฟชั่นเนี่ยผมเลยรู้ว่าเป็นพี่อ่ะ
ใช่ใช่มันสะดุดตา
ลงไปหน่อยลงไปหน่อยลงไปหน่อย
เอ้ยเนี่ยสี่คนไปเล่นกับเขาหน่อยปะ
โดดเด่นจริงพี่เอ้ย
เฮียไปเล่นดิเฮียไปเล่นดิอ๋อของเรา
อือ อุ้ยท็อปท็อปเสีย
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
แล้วท็อปเสียแล้ว
โอ้ยเอ้า
เราได้เสีย airdrop ลูกนี้ไปแล้วอุ้ยโอ้โห เฮ้ยหนึ่งสี่ว่าไง
บอสกู
เราให้เขาด้วยความแฟร์ๆถูกปะล่ะ
เราแฟร์อยู่แล้ว
เรียบร้อยจบ
แยกย้าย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 
สักคน
เอาเพื่อนเอาเพื่อนมาชุบแล้วไปดีกว่า
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับพี่
เฮ้ยขอบคุณหนึ่งร้อย bit ครับพี่นัทขอบคุณหนึ่งร้อย bit นะครับ
เชลซี
อ๋อไม่เกิดท็อปเอ้ยโชคดี
ปั๊มยาเลย
ฮะ
ไปไปไป ไม่อยากได้อยู่แล้ว airdrop อะ
ผมปุ่มอุ้มไม่ทำงานอีกแล้วนะพี่
รถคุณลุงกูอยู่ไหน
ไม่แล้วเพื่อนเราอยู่ไหน
เอ้ยเรา
เฮ้ยเราเราชุบมาหมดแล้วนี่ใช่ปะ
พี่
ไอ้ไอ้อินฟินิกเขาอุ้มไหม
เอออินฟินิตอุ้มก็ได้ ลืมเลยว่ะ
เสียจ้าดบอสกูเสียจ้าด
ฮะ
บอสกูเสียจ้าด
เปล่าผมปล่อยให้มันพวกนั้นมันร้อนเฉย
ชิลอยู่แล้วไม่มีใครเก่ง
พวกนั้นมันจะได้ร้อนเพิ่มไงแบบว่าเฮ้ยพวกนี้มาสี่คนได้เฉยเลยอะไรวะเฮ้ยมันช่วยกันว่ะประมาณเนี้ยให้มันคิดไป
เอา ThongSuk ให้หมดเอา ThongSuk ก่อน
บอสกูเดินมาอย่างเสมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีน้ำว่าเว